ไอ้จอน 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 ไอ้ผัวเวน
โอ้ ย
วันๆแกไม่ทำอะไรเลยนะเนี่ยเล่นแต่โทรศัพท์
โอ้ ย โอ้ยโอ้ยทำสิจ้าเมียจ๋าทำไมจะไม่ทำ
แล้วเมื่อวานลูกค้าโอนเงินมาเช็คหรือยัง
เช็คแล้วจ้าเออ เออว่าแต่แต่งตัวสวยขนาดนี้จะไปไหนล่ะจ้าเมียจ๋า
เดี๋ยวจะไปทำผมหน่อยน่ะเดี๋ยวเย็นๆกลับดูบ้านดีๆล่ะ
ได้เลยจ้ะเรียบร้อยไม่มีปัญหาตามสบายเลยจ้าเมียจ๋า
เจ๊สวัสดีพี่จ้อนอยู่ปะ
อยู่ในบ้านเลย
เฮ้ยพี่จ้อนสวัสดีพี่เฮ้ย
เออวันนี้
วันนี้ไปบ่อนกันไหม
มันปิดหมดแล้วนี่
ปิดหมดแล้วเหรอ
เออ
โอเคผมกลับแล้ว
เออเดี๋ยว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 
ทำไมอะ อะไร
เล่นในออนไลน์ไง
ออนไลน์ได้ด้วยเหรอ
ได้ดิ
แล้วพี่ลองยัง
ยังไม่ลองว่ะ
เฮ้ยงั้นผมกลับแล้ว
เอ้ย
ทำไมอะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆลองเลย
ลองเลยไหม เฮ้ยลองดูลองเฮ้ยมันเล่นยังไงอะพี่
ไม่ยากเลยนี่นี่เขาหน้าเว็บเสร็จปุ๊บแล้วก็โอนแล้วก็แทง
เฮ้ยพี่ลอง แทงปั๊บ
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้ไหม ได้ไหมได้ไหม
ได้
ได้เหรอ
ได้
เฮ้ยเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
ได้ได้ได้เอาวะ
เฮ้ยยังไงยังไงสมัครไงวะ
เออเออนี่ไงนี่ไงไม่ยากเลยนี่เข้าหน้าเว็บดิ
หน้าเว็บปึ๊บ
เข้าหน้าเว็บเสร็จปุ๊บแล้วก็นี่เออหมดหน้าตังเลยแทงเลย
แทงนะแทง ปึ้ง เด้อเด้อเด้อ เฮ้ย รวยแล้ว โอ้ยคอพับเลยเมาคอพับเลยขอบคุณครับแฟนคุณคอพับ
ขอโทษนะครับ
ขอบใจมากเว้ยจอนน้องรัก
นี่พี่
โทษครับพี่ ผมยาวเล่นนะขับรถดีๆนะพี่ขอส่วนตัวแป๊บหนึ่งนะพี่
เออ ได้เลย เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ยพี่
อะไรวะ
ทำไมเมียผมมันหน้าตาเหมือนเมียพี่จังวะ
เฮ้ยหรือว่า เมียข้าเป็นชู้กับเองวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ใช่เลยนะพี่ผมไม่เคยได้ภายนอกเลยได้แต่ภายใน
ได้ภายในได้
ไม่ไม่เคย
โอ๊
ภายในบ้าง
ยเสียงดังเอะอะอะไรเนี่ยไอ้จ้อนมึงไปไหนมาทำไมมึงกลับมาป่านี้เนี่ยไอ้เอกมึงกลับบ้านมึงไปเลย
เออ เออ
ผมกลับก่อนนะพี่
เออโชคดี
โอ้เดขอบคุณมากเลยโคตรเมาเลย
ไปด้วยได้ป่ะ
จ้อนมึง
แม่
เฮ้ยไปด้วยเฮ้ย
มานี่เลย ไปไหนมา
โอ้ คือว่าไม่ใช่
ทำไมมึงกลับมาดึกดึกดื่นป่านี้เนี่ย
คือไปฉลองกันมาจ้าพอดีได้กำไรจากลงทุนอ่ะ
ลงทุนอะไรของมึง
เฮ้ยอย่าเพิ่งถามเลยตอนนี้เลยเฮ้ย
มึงจะไปไหน
เดี๋ยวขอไปนอนก่อนนะ
โอ๊ยไอ้จ้อนหัวกูนี่นะมึงนี่นะมันไม่ได้เรื่องเลย
เข้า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  ไม่เข้า
โอ้ย
โดนอีกแล้วนะพี่โอ้ย
โอ้ย
หลังๆนี่โดนตลอดเลยเงินผมจะหมดบัญชีอยู่แล้วเนี่ย
หรือว่าเราต้องเปลี่ยนที่วะ
เออ
เออ เอ็งทำอะไรของเองเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่เป็นล้อเล่นแหมพี่ก็คือ
เอ้ย
มาเนี่ยเออมา ต่อเลยพี่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
นี่คืออะไรเนี่ย
เปลี่ยนที่
โอ้ยเปลี่ยนที่อะไรของเองแล้ว
อะไรอ่ะ
ฉันหมายความว่าเปลี่ยนเวฟอะ
นึกว่าเปลี่ยนที่นั่งเล่นโอ้โหเปลี่ยนเว็บมันก็ไม่รอดหรอกพี่มันก็เสียอยู่ดีแหละผมว่าเลิกเล่นเถอะพี่นะเดี๋ยวพี่อ่ะจะเหลือแต่ตัวร่อนจ้อนสมชื่อนะพี่
อุ้ย เฮ้ยก็ลงทุนไปเยอะแล้ว
ไอ้ผัวเวร
อะ
มึงทำอะไรไว้มึงรู้ตัวไหมเนี่ย
อะไร ทำอะไรอ่ะเมียจ๋า
ฮัลโหลอ๋อกลับแล้วครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนเพื่อน
มึงมานี่เลย มึงมานี่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนวะ
มึงทำอะไรไว้กูไปธนาคารมาเงินตั้งหลายแสนหายไปไหนหมด
ขอไปเล่นพนันออนไลน์จ้ะ
มึงเอาเงินที่ทำงานมาไปเล่นพนันออนไลน์จนหมดเหรอตำรวจเขาก็บอกอยู่เนี่ยว่าอย่าเอาไปเล่นพนันออนไลน์หืมมึงนี่นะยังโง่ให้เขาหลอกอีก
เมียเมียจ๋าใจเย็นจ้าผัวพี่ไปแล้ว
ฉันไม่ตีแกหรอก กูน่ะจะกระทืบมึงวันนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็เนี่ยนะครับการพนันออนไลน์ในช่วงแรกเนี่ยมันก็จะหลอกให้เราได้ใจครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะหมดตัวไปกับมันครับสิ่งเดียวเนี่ยที่จะทำให้ชนะมันได้เนี่ยคือการที่เราเนี่ยต้องเอาชนะความโลภที่อยู่ในใจเรานะครับถ้าคุณเนี่ยเผลอไปเล่นมันแล้วนะไม่แน่นะครับคุณอาจจะหมดตัวเหมือนเขาก็ได้ครับ
มึงเนี่ยนะเอาไปเล่นพนันจนหมด